สโนไวท์และพรานป่าในศึกมหัศจรรย์ในช่วงกลางฤดูหนาวขณะที่ราชินีกำลังเดินท่ามกลางหิมะเธอก็ได้พบกับดอกกุหลาบสีแดงดอกหนึ่งที่เติบโตท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บราชินีเอื้อมมือไปสัมผัสดอกกุหลาบดอกนั้นจนทำให้หนามตำเข้าที่มือของราชินีโลหิตทั้งสามหยดหลั่งพสุธาเรือสีแดงมีชีวิตบนพื้นหิมะสีขาวได้ดลใจให้ราชินีอยากมีรัชทายาทที่ผิวขาวดังหิมะปากแดงดุจโลหิตผมดำเหมือนขนอีกาและจิตวิญญาณที่แกร่งเหมือนกับดอกกุหลาบดอกนี้จากนั้นไม่นานราชินีก็ได้ให้กำเนิดธิดาเธอมีนามว่าสโนไวท์เธอเติบโตมาพร้อมกับความงามและความกล้าหาญทั้งอาณาจักรชื่นชมและยกย่องเธอทว่าช่วงเวลาแห่งความปลื้มปิติก็ต้องสิ้นสุดลงเมื่อองค์ราชินีได้เสียชีวิตทำให้องค์ราชาเสียใจเป็นอย่างมากและในช่วงเวลาของความโศกเศร้าเสียใจกองทัพมารทมิฬก็ได้ปรากฏขึ้นพวกมันรอให้พระราชาออกไปรบทว่าทหารพวกนี้ก็ไม่ใช่มนุษย์แต่อย่างใดพวกมันเป็นเพียงกองทัพหุ่นที่ใช้ดาบแทงเข้าที่กลางลำตัวร่างของมันก็ได้แหลกเป็นชิ้นๆหลังจากพระราชาจัดการกับกองทัพมารทมิฬได้สำเร็จเขาก็ได้พบสตรีเชลยศึกคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าราเวนนาด้วยความงดงามของนางองค์ราชาก็เกิดความหลงใหลจนลืมสิ้นความทุกข์ที่เคยมีและในเช้าวันรุ่งขึ้นองค์ราชาก็ได้รับนางเป็นชายาและได้แต่งตั้งให้เป็นราชินีองค์ใหม่ทว่าพอถึงคืนส่งตัวองค์ราชาที่กำลังร่วมสุขกับพระราชินีเขาก็ได้มีอาการแปลกๆองค์ราชาไม่สามารถขยับร่างกายได้เรเวนนายกกริชขึ้นเหนือหัวแล้วสังหารองค์ราชาจนสิ้นใจหลังจากจัดการกับองค์ราชาได้สำเร็จราชินีก็ได้เดินไปเปิดประตูที่หน้าวังเพื่อให้กองทัพมารทมิฬเข้ามายึดเมืองเอาไว้โดยมีน้องชายของราชินีเป็นผู้นำกองทัพพวกมันเข้ามาไล่ล่าทุกคนในเมืองส่วนด้านสโนไวท์ที่กำลังหลับเธอที่ได้ยินเสียงผิดปกติก็ได้ตื่นขึ้นแล้วเดินไปที่ห้องของพ่อทำให้สโนไวท์ได้เห็นร่างขององค์ราชาที่ตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วไม่ทันที่สโนไวท์จะได้ตั้งสติราชินีก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้าสโนไวท์ไม่รอช้ารีบวิ่งหนีลงมาที่หน้าปราสาทและได้พบกับวิลเลียมเพื่อนสนิทของเธอทำให้สโนไวท์ได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าทหารแต่ไม่ทันที่ม้าจะได้วิ่งพ้นประตูเมืองสโนไวท์ก็โดนสกัดจนตกลงมาจากหลังม้าพร้อมกับประตูที่ปิดลงมาและนั่นก็ทำให้มีเพียงแค่วิลเลียมที่สามารถหนีออกไปจากปราสาทได้ ขณะเดียวกันด้านองค์ราชินีเธอก็ได้หันไปที่กระจกวิเศษและเอ่ยถามออกไปว่ากระจกวิเศษบอกข้าเธอใครงามเลิศในปัตตภีกระจกที่อยู่ในร่างชุดคลุมจึงตอบราชินีไปว่า ราชินีคือคนที่สวยงามในปัตตภีหลังจากราชินีพอใจคำตอบของกระจกวิเศษ เธอก็ลงมายังด้านล่างของปราสาทเพื่อมาออกคำสั่งสังหารเฉลยและกักขังสโนไวท์ให้เธอนั้นไปอยู่ที่บนหอคอยในช่วงที่ราชินีราเวน่าปกครองมันเหมือนพิษร้ายที่คอยกัดกินเมืองธรรมชาติสิ้นดอกออกผลคนสิ้นสมานฉันท์แผ่นดินสิ้นใจหลายปีต่อมาสโนไวท์ที่โดนกักขังอยู่บนหอคอยเธอก็ได้เติบโตเป็นสาวที่สวยงามมากๆสโนไวท์อาศัยอยู่ที่นี่เพียงลำพังแต่แล้วหญิงสาวที่มีชื่อว่ากราตาก็ได้ถูกจับตัวมาขังเหมือนกับสโนไวท์สโนไวท์จึงถามว่าทำไมกราตาถูกจับตัวมากราตาจึงเล่าว่าในขณะที่เธอกำลังหนีไปที่ปราสาทในยุคแฮมมอนเธอก็ถูกพวกทหารจับตัวมาโดยที่เธอก็ไม่รู้เลยว่าพวกมันนั้นจับเธอมาทำอะไรกันแน่สโนไวท์ที่ได้ฟังก็รู้เลยทันทีว่ายังมีทหารของพ่อที่กำลังต่อต้านราชินีราเวนาส่วนด้านราชินีและน้องชายทั้งสองคนก็ได้มายืนดูชาวบ้านที่กำลังหิวโหยราชินีเห็นว่าชาวบ้านเหมือนกับตนในอดีตเธอจึงแบ่งน้ำอันน้อยนิดให้กับชาวบ้านจากนั้นไม่นานทหารก็ได้จับตัวสองพ่อลูกคู่หนึ่งเข้ามาในปราสาทเพราะพวกเขาซุ่มโจมตีรถขนเสบียงราชินีที่เห็นว่าเด็กหนุ่มคนนี้มีหน้าตาที่หล่อเหลาเธอจึงเดินเข้ามาดูใกล้ๆเด็กหนุ่มจึงใช้โอกาสนี้คว้าดาบจากทหารมาแทงเข้าใส่ท้องของราชินีทว่าราชินีก็ไม่มีแผลเลยสักนิดทั้งสองพ่อลูกที่ได้เห็นก็ถึงกับตกใจพอราชินีเข้ามาส่องกระจกวิเศษร่างกายของเธอก็เริ่มแก่และเหี่ยวเฉาซึ่งมันหมายถึงพลังของราชินีเริ่มถดถอยน้องชายของราชินีที่อยากช่วยพี่เขาจึงนำตัวกราต้ามาให้ราชินีเพื่อสูบเอาพลังอันอ่อนเยาว์และใบหน้าที่สวยงามจนทำให้กราต้ากลายร่างเป็นหญิงที่แก่ชราส่วนราชินีที่ผิวเหี่ยวเฉาเธอก็กลับมามีใบหน้าที่เด็กขึ้นอีกครั้งพร้อมกับหันไปถามกระจกวิเศษว่าใครงามเลิศในปัตตภีกระจกก็ยังคงตอบเช่นเดิมว่าคือองค์ราชินีทว่าก็เพียงแค่ณวันนี้เท่านั้นเนื่องจากจะมีหญิงที่งามมากกว่าราชินีและนางคือคนที่ทำให้พลังของราชินีเริ่มถดถอยซึ่งหญิงคนนั้นก็คือสโนไวท์กระจกวิเศษยังเตือนราชินีให้เธอนั้นระวังตัวไว้เพราะความไร้เดียงสาอันบริสุทธิ์ของสโนไวท์จะสามารถโค่นล้มพลังของราชินีได้พร้อมแนะนำให้ราชินีไปควักเอาหัวใจของเธอเพราะนั่นคือทางเดียวที่จะทำให้ราชินียังคงมีพลังและไม่มีวันแก่ชรามันคือหนทางสู่อมตะของราชินีเมื่อองค์ราชินีรู้ดังนั้นเธอจึงสั่งให้ฟรินน้องชายของเธอไปจับตัวของสโนไวท์มาทันที ด้านสโนไวท์ที่อยู่บนหอคอยจู่ๆก็มีนกตัวหนึ่งบินมาเกาะที่หน้าต่างสโนไวท์ที่เห็นดังนั้นจึงเข้าไปดูใกล้ๆนั่นจึงทำให้เธอได้เจอกับตะปูตัวหนึ่งที่สามารถนำมาทำเป็นอาวุธได้ส่วนด้านฟินที่ขึ้นมาหาสโนไวท์เขาก็เจอกับสโนไวท์ที่กำลังแกล้งหลับพอมันใช้กุญแจเปิดเข้ามาในห้องฟินก็ได้เข้าไปคุยกับสโนไวท์อย่างใกล้ชิดทำให้เธอมีจังหวะใช้ตะปูกรีดเข้าที่หน้าของฟรินจนมันได้รับบาดเจ็บสโนไวท์รีบใช้กุญแจขังฟรินเอาไว้ แล้วหันจะไปช่วยกราตาทว่าสโนไวท์ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเมื่อตอนนี้กราตามีใบหน้าที่แก่ชรากราตาบอกให้สโนไวท์รีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบาสโนไวท์รีบสับตีนแตกออกมาจากหอคอยและที่นี่ก็เต็มไปด้วยทหารจำนวนมากพวกมันวิ่งไล่จับตัวของสโนไวท์แต่เธอก็สามารถสไลด์ตัวลงไปที่ท่อระบายน้ำและได้มาโผล่ที่ทะเลด้านข้างของปราสาทสโนไวท์ไม่รอช้ารีบกระโดดลงมาที่ด้านล่างทันทีส่วนฟินที่โดนสโนไวท์ใช้ตะปูกรีดเข้าที่หน้าเขาก็ได้สั่งทหารออกตามล่าเธอส่วนสโนไวท์ที่ขึ้นมาบนฝั่งได้เธอก็ได้เจอกับฝูงนกที่นำทางให้มาพบกับเจ้าม้าสีขาวสโนไวท์รีบขึ้นไปขี่บนหลังม้าแล้วรีบหนีออกไปจากที่นี่ทันทีพวกทหารไล่หลังสโนไวท์มาติดๆเธอขี่ม้าเข้ามาในป่าลึกและก่อนจะเข้าไปยังป่าไผ่มืดม้าของเธอก็ดันตกลงมาที่บ่อโคลนน้องม้าไม่สามารถปีนขึ้นมาด้านบนได้ถ้าสโนไวท์ยังอยู่ที่นี่เธอคงไม่รอดแน่สโนไวท์จึงรีบวิ่งหนีเข้ามาในป่าไผ่มืดส่วนพวกทหารที่ตามมาก็ไม่ต่างกันม้าของพวกเขาก็ต่างตกลงไปในบ่อโคลนโชคดีที่พวกทหารเหล่านี้ไม่กล้าเข้าไปในป่าไผ่มืดป่าที่นับได้ว่าอันตรายที่สุดด้านสโนไวท์ที่เข้ามาในป่าไผ่มืดที่นี่ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ที่รกร้างบรรยากาศน่าชวนหลอนสโนไวท์ที่สูดเอาควันพิษของอะไรบางอย่างเข้าไปมันก็ทำให้เธอเห็นภาพหลอนกิ่งไม้เริ่มขยับได้แมลงที่ยั้วเยี้ยเต็มพื้นสโนไวท์พยายามตั้งสติแต่เธอก็ดันหมดสติสลบไปจนได้ด้านราชินีก็ได้ตะโกนต่อว่าฟินที่เขาปล่อยให้เด็กธรรมดาอย่างสโนไวท์หนีไปได้ซึ่งเธอมีเพียงแค่ตะปูอันเดียวเป็นอาวุธพอราชินีที่รู้ว่าสโนไวท์อยู่ในป่าไพรมืดเธอก็ได้ซัดเข้าที่หน้าฟลินอย่างแรงพอพลังของราชินีไม่สามารถใช้ในป่าไพรมืดได้และตอนนี้เธอต้องการหัวใจของสโนไวท์ฉะนั้นแล้วราชินีจึงสั่งให้ฟลินไปหาตัวคนที่จะเข้าไปในป่าไพรมืดและสามารถจับตัวของสโนไวท์มาให้ได้จากนั้นฟินก็ได้จับตัวชายคนหนึ่งมาให้กับราชินีเขาคือพรานป่าที่เคยตระเวนเข้าไปในป่าไพรมืดทันทีที่ราชินีได้เห็นพรานป่าขี้เมาคนนี้ก็ได้ออกคำสั่งให้เขาไปจับตัวสโนไวท์มาให้ได้ซึ่งตอนนี้เธอกำลังหนีอยู่ในป่าไพรมืดทว่างานที่อันตรายขนาดนี้นายพรานก็ปฏิเสธราชินีจึงยื่นข้อเสนอให้ใหม่ถ้านายพรานจับตัวของสโนไวท์มาให้ราชินีได้เธอก็จะชุบชีวิตเมียของนายพรานกลับมาอีกครั้งหนึ่งชีวิตแลกกับอีกหนึ่งชีวิตนายพรานที่ยังคงคิดถึงภรรยาของตนเขาจึงตอบตกลงที่จะเข้าไปจับตัวสโนไวท์และได้นำทางฟลินเข้ามาในป่าไพรมืดจนกระทั่งได้พบกับรอยเท้าของสโนไวท์ด้านสโนไวท์ที่ฟื้นจากการสลบเธอก็พยายามจะหลบซ่อนพวกของฟลินทว่าด้วยความชำนาญของนายพรานเขาก็สามารถจับตัวสโนไวท์เอาไว้ได้สโนไวท์ขอร้องให้นายพรานช่วยไม่งั้นราชินีต้องควักเอาหัวใจของเธอไปแถมมันยังจะฆ่าเราทั้งคู่นายพรานที่ได้ฟังก็แทบไม่อยากจะเชื่อและก่อนจะส่งตัวของสโนไวท์ให้ฟินนายพรานก็ได้ถามว่าจะเอาตัวเธอไปทำอะไรกันแน่ที่สำคัญราชินีต้องชุบชีวิตภรรยาของเขาขึ้นมาก่อนนายพรานถึงจะส่งตัวของสโนไวท์ให้ฟลินจึงได้บอกความจริงไปว่า ราชินีมีพลังต่อชีวิต พรากชีวิต แต่ราชินีไม่มีพลังชุบชีวิตภรรยาของนายหรอก ไอ้พรานโง่ นายพรานที่รู้ว่าตัวเองถูกหลอก เขาก็ใช้ขวานซัดเข้าใส่พวกของฟลินทันที ทั้งสองฝ่ายเข้าสู้กันแบบเอาเป็นเอาตาย นายพรานสามารถจัดการกับทหาร3คนจนล้ม ส่วนฟินที่ได้สูดดมควันพิษอาถรรพ์เขาก็ได้เห็นภาพหลอน และไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ ด้วยความโมโหฟินก็ตะโกนลั่นป่าว่าจะออกตามล่าตัวของนายพรานมาให้ได้ ถึงแม้ว่าจะต้องพลิกแผ่นดินก็ตาม ด้านนายพรานที่ตามจนมาเจอกับสโนไวท์เขาก็พยายามถามสโนไวท์ว่าราชินีจะนำตัวเธอไปทำอะไรกันแน่ แต่สโนไวท์ที่ไม่รู้เหตุผลแน่ชัดเธอก็ตอบไม่ได้ นายพรานที่ไม่อยากจะซวยไปมากกว่านี้ เขาก็ได้เร่งรีบเดินหนีสโนไวท์ทว่าสโนไวท์กลับขอความช่วยเหลือจากนายพราน ขอร้องให้เขาพาไปที่กองทัพของเดยุแน่นอนว่านายพรานก็ต้องปฏิเสธ แต่พอสโนไวท์เสนอทองให้10ชิ้น นายพรานจึงตอบตกลงที่จะช่วยเธอทันทีตัดมายังป้อมปราการของกองทัพเดยุชายแก่ที่โดนจับตัวไปกับลูกเมื่อตอนต้นเรื่อง เขาก็ได้มาบอกข่าวกับทุกคน ว่าราชินีมีพลังที่แกร่งกล้าฆ่าไม่ตาย และที่สำคัญสโนไวท์ยังคงมีชีวิตอยู่ วิลเลียมเพื่อนของสโนไวท์ในวัยเด็กที่ได้ฟัง เขาก็จะออกไปตามหาสโนไวท์พ่อของวิลเลียมที่เป็นหัวหน้ากองทัพ เขาก็ไม่อนุญาตให้วิลเลียมออกตามหาสโนไวท์เพราะนั่นมันอันตรายเกินไปทว่าวิลเลียมที่ไม่อยากทิ้งสโนไวท์เป็นครั้งที่สองเขาก็ได้ขี่ม้าตรงไปที่ป่าไผ่มืดด้านฟลินที่รอดออกมาจากป่าไผ่มืดเขาก็ได้รวบรวมกำลังคนที่มีความสามารถเพื่อออกไปตามล่าสโนไวท์และนายพรานทว่าระหว่างจะออกเดินทางไปจากเมืองก็ได้มีนักธนูคนหนึ่งมายืนขวางเอาไว้ซึ่งชายคนนั้นก็คือวิลเลียมเขาพยายามขอเข้าร่วมทัพไปกับฟินทว่าฟินที่มีพลธนูอยู่แล้วเขาก็สังเกตวิลเลียมไม่ทันที่พลธนูของฟินจะได้ยิงวิลเลียมก็ชิงฆ่าพลธนูของฟินจนสิ้นใจนั่นจึงทำให้ฟินรับวิลเลียมเป็นพลธนูทันทีส่วนนายพรานและสโนไวท์ทั้งสองคนที่กำลังหาทางออกจากป่าไผ่มืดนายพรานก็ได้สอนวิชาป้องกันตัวและวิชาการต่อสู้ให้กับสโนไวท์หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงสุดขอบป่าไผ่มืดนายพรานที่สัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติเขาก็ดึงมีดออกมาไม่ทันจะเดินข้ามสะพานไปอีกฝั่งโทรที่พรางตัวบนสะพานก็ได้โผล่ออกมามันวิ่งเข้ามาไล่ล่าทั้งสองคนนายพรานที่เห็นว่าอยู่แบบนี้คงไม่รอดแน่เขาจึงเข้าไปสู้ฟาดฟันกับโทรแล้วบอกให้สโนไวท์รีบวิ่งหนีไปซะทว่านายพรานก็ต้านยักษ์โทรเอาไว้ได้ไม่นานเขาโดนหลังมือของโทรฟาดใส่จนสลบและในจังหวะที่โทรจะปิดฉากชีวิตของนายพรานสโนไวท์ก็เอาตัวเข้ามาขวางพร้อมกับสบตากับเจ้าโท นั่นก็ทำให้มันสงบลง โทรไม่มีทีท่าจะทำร้ายสโนไวท์แล้วมันก็เดินจากไป พอทั้งสองคนออกมาจากป่าไผ่มืดได้สำเร็จ พวกเขาก็ได้เจอกับกลุ่มหญิงสาวชนเผ่าที่สงสัยว่าทั้งสองคนรอดมาจากป่าไผ่มืดได้ยังไง เพราะป่าแห่งนี้มีเพียงแค่ภูตผีและปีศาจเท่านั้นจะรอดออกมาได้ นายพรานและสโนไวท์พยายามบอกว่าตนคือมนุษย์ที่กำลังหลบหนีจากราชินีเรเวนา สาวชนเผ่าที่ได้ฟังจึงพาทั้งสองคนมายังหมู่บ้านและให้การต้อนรับทุกคนเป็นอย่างดี ซึ่งหมู่บ้านนี้มีประชากรเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ เนื่องจากผู้ชายพลีชีพกันหมดแล้ว หลังจากนั้นพวกเธอก็พานายพรานมาทำแผล เธอบอกความจริงกับนายพรานไปว่าสโนไวท์คือเจ้าหญิง นายพรานที่ได้ฟังดังนั้นจึงเดินเข้าไปหาสโนไวท์และถามถึงเหตุผลที่ไม่บอกความจริง ซึ่งสโนไวท์ก็บอกว่าเธอไม่สามารถไว้ใจใครได้ พอถึงช่วงกลางคืนก่อนที่สโนไวท์จะได้เข้านอน หญิงสาวชาวบ้านก็เข้ามาพูดคุยกับสโนไวท์พร้อมบอกเหตุผลที่พวกเธอทำแผลเป็นบนใบหน้า เพราะมันคือทางเดียวที่ทำให้พวกเธอรอดจากราชินีได้ไร้ความงามก็ไร้ภัยจากราชินี หลังจากสาวชาวบ้านส่งสโนไวท์เข้านอน เธอก็ได้เจอกับนายพรานที่กำลังหนีออกจากหมู่บ้าน นายพรานไม่อยากให้สโนไวท์ต้องได้รับอันตราย เนื่องจากใครที่อยู่กับนายพราน ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนำความซวยมาให้ ฝากเธอไว้ที่นี่คงปลอดภัยกว่า พูดจบเขาก็เดินจากไป ทว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังหลับ พวกของฟินก็ได้บุกเข้ามาโจมตี สาวชาวบ้านต่างวิ่งหนีตายกันอลหม่าน พวกมันออกค้นหาตัวของสโนไวท์ทุกซอกทุกมุม จนกระทั่งมีทหารคนหนึ่งเกือบได้ตัวของสโนไวท์โชคอย่างดีที่วิลเลียมมาช่วยเอาไว้ทัน ทว่าเขาก็ไม่ได้พบกับสโนไวท์เนื่องจากเธอได้รับความช่วยเหลือจากสาวชาวบ้าน ส่วนนายพรานที่ยังเดินทางไปได้ไม่ไกลนัก เขาก็ได้เห็นแสงไฟที่กำลังลุกไหม้ นายพรานรีบวิ่งกลับมายังหมู่บ้าน เขาพยายามกวาดสายตามองหาสโนไวท์จนได้พบกับพวกของฟินที่กำลังจับตัวเธอ นายพรานสามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ และพาสโนไวท์หนีจากการตามล่าของฟินได้สำเร็จด้านราชินีที่อยู่ปราสาท ตอนนี้ร่างกายของเธอก็ทรุดโทรม ใบหน้าเริ่มเหี่ยวเฉา ย้อนมายังอดีตของราชินีในวัยเด็ก ขณะที่หมู่บ้านของเธอกำลังโดนพวกทหารเข้าโจมตี แม่ของเธอก็ได้บอกกับเธอว่า ความงามเท่านั้นที่จะปกป้องรักษาเรเวนาได้ พูดจบเธอก็ร่ายมนต์คาถา แล้วให้ดื่มเลือดของตัวเอง พร้อมบอกข้อด้อยของมนต์คาถานี้ ว่าเมื่อไหร่ที่มีคนงดงามมากกว่าเรเวนา เวทมนต์นี้ก็จะเริ่มถดถอย ซึ่งคนนั้นก็คือสโนไวท์ส่วนสโนไวท์และนายพรานที่เดินเข้ามาในป่าลึก พวกเขาก็โดนกับดักของคนแคระลากตัวทั้งสองคนขึ้นไปห้อยหัวอยู่ด้านบน แต่พอคนแคระรู้ว่าสโนไวท์คือเชื้อพระวงศ์ซึ่งเป็นคนที่จะมาต่อกรกับราชินี และทำการปลดปล่อยยุคมืดพวกเขาก็รีบปล่อยตัวทั้งสองคนลงมาด้านล่าง ก่อนที่พวกของฟินจะตามมาทัน และได้พาสโนไวท์เข้ามายังถ้ำลับแห่งหนึ่ง ด้านฟินที่ตามไม่ทันสโนไวท์พวกเขาก็ได้เจอแต่เพียงเชือกของคนแคระและในครั้งนี้วิลเลียมก็ยังมากับฟรินเพราะเขายังไม่โดนจับได้ว่าทรยศด้านสโนไวท์ที่เข้ามาในถ้ำที่นี่ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ที่เขียวขจี เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ สัตว์น้อยใหญ่ที่ต่างวิ่งเล่นอย่างมีความสุข แถมยังมีเหล่าภูตนานาชนิดที่น่ารักและอัศจรรย์อยู่เต็มไปหมด ซึ่งที่นี่ก็คือถิ่นของเราภูตสโนไวท์ที่ได้เห็นก็ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก ที่ป่าแห่งนี้ยังคงความสวยงามเหมือนในฝัน พอถึงยามค่ำคืน เราคนแคระก็ตั้งแคมป์ก่อกองไฟ กัดบรรเลงเพลงสร้างบรรยากาศ สโนไวท์เข้าไปขอบคุณบิลเอชายตาบอดที่เขาช่วยเธอจากพวกฟิน ทว่าบิลเอก็บอกไม่เป็นไร พร้อมเล่าเรื่องพระบิดาของสโนไวท์ที่ท่านเป็นคนดี แผ่นดินเจริญรุ่งเรือง เราคนแคระร่ำรวยมั่งคั่ง ซึ่งอาชีพของพวกเขาก็คือการขุดเหมืองหาทอง แต่แล้ววันที่ขึ้นมายังด้านบน พวกเขาก็พบว่าแผ่นดินเริ่มแห้งแล้ง ทุกสิ่งมีชีวิตตายเรียบไม่มีเหลือ ซึ่งมันก็คือวันที่พระราชาสวรรคต หลังเล่าเรื่องอันน่าเศร้าจบ บิลเอจึงขอเพลงมันๆเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ทุกคนลุกเต้นรำอย่างสนุกสนาน เราคนแคระพอได้อยู่กับสโนไวท์พวกเขาก็รู้สึกฮึกเหิม โรคภัยไข้เจ็บเริ่มจางหาย สภาพจิตใจเริ่มดีขึ้น ด้านบิบที่แยกตัวมาคุยกับนายพราน เขาก็ถามว่านายน่ะยังไงกันแน่ นายช่วยสโนไวท์เพราะอยากได้ทองแค่นั้นจริงๆหรอ ซึ่งนายพรานเองก็ไม่แน่ใจ ถ้าคิดออกคงชิ่งหนีไปนานแล้ว บิบจึงบอกนายพรานว่านางถูกลิขิตมาแล้ว รุ่งเช้าวันต่อมา สโนไวท์ที่ตื่นขึ้นเพราะเสียงนกร้อง ซึ่งนกตัวนี้คือนกตัวเดียวกันที่ช่วยให้เธอได้พบกับม้าสีขาว ทว่าก็ไม่ได้มีแค่เพียงนกเท่านั้น เมื่อภูตบินทั้งสองตนโผล่ออกมา นั่นหมายถึงภูตนี่แหละที่คอยช่วยเธอมาตลอด เราภูตนำทางสโนไวท์ให้ตามเข้ามาในป่า นายพรานและเหล่าคนแคระก็ตามสโนไวท์เข้ามาด้วย สโนไวท์ที่ตามภูตทั้งสองไปยังสถานที่ที่หนึ่ง เธอก็ได้เจอกวางเผือก พอสโนไวท์เดินเข้าไปสัมผัสกับกวางเผือกตนนั้น กวางเผือกก็โค้งคำนับให้กับสโนไวท์ซึ่งหมายถึงสโนไวท์คือพลังแห่งชีวิต ผู้ที่จะมาเยียวยาแผ่นดิน ในระหว่างที่ทุกคนกำลังปลื้มปิติกับกวางเผือกและสโนไวท์พวกของฟินก็ได้ยิงธนูเข้ามาใส่ทำให้กวางเผือกตนนั้นสลายหายไป ส่วนด้านนายพรานและสโนไวท์ที่พยายามวิ่งหนี ทั้งสองคนก็ได้แยกทางกัน โดยให้กัตตามสโนไวท์ไป ส่วนนายพรานจะดักเล่นงานฟิน ทว่ามันก็ไม่ง่าย เมื่อเจ้าฟินรู้ทันนายพราน ทั้งสองใช้หมัดและพลังเท้าซัดใส่กันไม่ยั้ง จนกระทั่งฟินใช้กิจแทงเข้าที่กลางลำตัวของนายพรานทำให้นายพรานล้มลงกับพื้นและในจังหวะที่ฟินจะปิดฉากชีวิตของนายพราน เขาก็เหลือบไปเห็นท่อนไม้ที่หักนายพรานจึงดันตัวของฟินไปแทงจนทะลุส่งมันไปเฝ้ายมพบาลได้สำเร็จ ดาราชินีที่ได้มอบพลังให้กับฟิน เธอก็ได้เจ็บปวดอย่างทุกข์ทรมาน เป็นผลทำให้ราชินีมีพลังที่ถดถอยและน้อยลงไปอีก กลับมายังด้านสโนไวท์และกัตที่กำลังวิ่งหนี ทั้งสองคนก็ได้เจอกับวิลเลียมที่ขี่ม้าไล่หลังมา สโนไวท์ที่ได้เห็นก็จำเพื่อนคนนี้ได้ทันทีและสามารถยั้งมือของกัตเอาไว้ได้ก่อนที่เขาจะเข้ามาทำการสังหารวิลเลียมทว่าทหารอีกคนก็เล็งธนูตรงมายังสโนไวท์กัตที่เห็นดังนั้นจึงกระโดดเอาตัวเข้าไปขวางวิลเลียมหันไปจัดการกับทหารคนนั้นจนล่วงแต่นั่นก็ไม่ทันแล้วเมื่อกัตโดนลูกธนูปักที่กลางลำตัวสโนไวท์พยายามจะช่วยกัตแต่ก็ไม่สำเร็จเขาได้เสียชีวิตท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนๆทุกคนยืนไว้อาลัยให้กับกัตพร้อมกับปฏิญาณตนว่าพวกเขาจะขอติดตามสโนไวท์ถึงแม้จะต้องแลกด้วยชีวิต พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็เริ่มเดินทางไปยังกองทัพของเดยูผ่านภูเขาลูกแล้วลูกเล่าผ่านแม่น้ำลำธารจนกระทั่งมาถึงเขตหิมะที่หนาวเหน็บพวกเขาจึงได้หยุดพักระหว่างทางสโนไวท์ที่เดินสำรวจรอบๆก็ได้เจอกับวิลเลียมทั้งสองนึกถึงวันเวลาในช่วงวัยเด็กที่พวกเขาได้ปีนป่ายบนต้นแอปเปิลวิลเลียมที่ได้ฟังจึงยื่นแอปเปิลให้กับสโนไวท์พอสโนไวท์กัดแอปเปิลได้เพียงแค่หนึ่งคำเธอก็มีอาการแปลกๆแอปเปิลกลายเป็นผลไม้พิษสโนไวท์ล้มลงและตะเกียกตะกายไปกับพื้นวิลเลียมกลายร่างเป็นราชินีแก่แล้วกำลังจะควักเอาหัวใจของสโนไวท์โชคดีที่วิลเลียมและนายพรานเข้ามาช่วยราชินีจึงสลายร่างกายเป็นอีกาแล้วบินหนีกลับไปยังปราสาทส่วนสโนไวท์ที่นอนหายใจโรยรินเราคนแคระก็ได้พาเธอกลับไปยังปราสาทของเดยุนายพรานที่คอยช่วยเหลือสโนไวท์มาตลอดเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากนายพรานเอาแต่ดื่มเหล้าและเฝ้าร่างของสโนไวท์พร้อมกับบ่นให้เธอฟังว่าตนเคยมีภรรยาที่มีชื่อว่าซาร่าเธอเป็นหญิงที่มีจิตใจงดงามนั่นจึงทำให้นายพรานรักซาร่าเป็นอย่างมากแต่แล้วไม่นานเธอก็ได้เสียชีวิตนายพรานไม่เคยสนใจใครหรืออะไรอีกเลยจนกระทั่งได้เจอกับสโนไวท์เธอทำให้นายพรานนึกถึงภรรยาอีกครั้งแต่แล้วสโนไวท์ก็ยังมาจากเขาไปอีกเขาเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถปกป้องทั้งสองคนเอาไว้ได้พูดจบเขาก็จุมพิษสโนไวท์แล้วเดินออกไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจสโนไวท์ที่ได้รับจุมพิษจากนายพรานคำสาปก็ได้จางหายสโนไวท์ลืมตาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งส่วนวิลเลียมที่เข้ามาคุยกับพ่อเขาก็อยากให้เราเดยุคลุกขึ้นสู้สโนไวท์เสียสละชีวิตเพื่อพวกเราแต่ตอนนี้เรากำลังรบอยู่หลังกำแพงแต่พ่อของวิลเลียมที่เป็นหัวหน้าของเดยุคเขาก็เลือกจะปกป้องคนที่เหลืออยู่และไม่ละทิ้งจากป้อมปราการนี้เถียงกันไม่ทันจบสโนไวท์ก็เดินออกมาจากห้องโถงทุกคนที่ได้เห็นก็ต่างตกใจเพราะคิดว่าสโนไวท์นั้นตายแล้วสโนไวท์บอกทุกคนให้ลุกขึ้นสู้เราจะเคลื่อนทัพไปปราสาทและยึดทุกอย่างคืนเราจะเข้าไปโจมตีพวกของราชินีสโนไวท์พูดปลุกใจให้ทุกคนฮึดสู้ประชาชนที่เห็นโอกาสจะชนะพวกเขาก็พร้อมจะออกร่วมรบและสู้ไปกับสโนไวท์นายพรานที่เห็นว่าสโนไวท์ฟื้นจากความตายเขาก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ทุกคนก้มโค้งคำนับให้กับราชินีสโนไวท์ส่วนด้านราชินีที่อ่อนกำลังลงเธอก็ได้จับสาวชาวบ้านมาดูดเอาพลังชีวิตจนกระทั่งตนกลับมามีพลังอีกครั้งด้านสโนไวท์ที่เคลื่อนทัพมายังปราสาทที่นี่ก็เต็มไปด้วยน้ำจำนวนมากช่วงเวลาลดตัวของน้ำก็มีไม่กี่ชั่วโมงซึ่งไม่พอกับเวลาที่จะพังกำแพงเข้าไปยังปราสาทสโนไวท์จึงเสนอแผนของเธอโดยการให้เราคนแคระเข้าไปทางท่อระบายน้ำเพื่อไปเปิดประตูของปราสาทแล้วพวกเราจะบุกเข้าไปข้างในด้านเหล่าคนแคระที่เข้ามาในปราสาทได้สำเร็จพวกเขาก็ตรงไปยังหอคุมประตูของกำแพงซึ่งมันก็รายล้อมไปด้วยเหล่าทหารจำนวนมากทว่าด้วยความที่ตัวเล็กตัวน้อยพวกเขาก็สามารถพรางตัวขึ้นไปยังหอคุมประตูได้ส่วนด้านสโนไวท์ที่ได้เวลาเคลื่อนทัพพวกเขาก็รีบควบม้ามายังประตูปราสาททหารทมิฬก็เริ่มจุดลูกไฟใส่สโนไวท์ตามด้วยธนูหลายพันดอกทำให้ทหารของสโนไวท์ล้มตายไปไม่น้อยด้านคนแคระที่โดนทหารทมิฬเข้ามาขัดขวางโดยการตัดเชือกที่ใช้ดึงประตูขึ้นทำให้เราคนแคระไม่สามารถดึงประตูขึ้นได้พวกเขาจึงกระโดดเกาะที่เชือกแล้วถ่วงน้ำหนักเพื่อเปิดประตูด้านสโนไวท์ที่รออยู่หน้าประตูพวกของเธอก็เริ่มบุกเข้ามาทันทีทั้งสองฝ่ายเข้าสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายสโนไวท์ที่เห็นว่าราชินีรออยู่ด้านบนเธอจึงฝ่าทหารเพื่อเข้าไปในปราสาทนายพรานและวิลเลียมที่เห็นว่าสโนไวท์เข้าไปเพียงลำพังพวกเขาจึงได้ตามสโนไวท์ขึ้นไปด้านบนส่วนสโนไวท์ที่ได้เผชิญหน้ากับราชินีเธอก็ไม่มีทีท่าเกรงกลัวแต่อย่างใดราชินีที่เห็นว่าวิลเลียมและนายพรานตามสโนไวท์มาเธอจึงใช้เวทมนต์สกัดพวกเขาเอาไว้โดยทำให้เศษกระจกถล่มลงมามันก่อตัวเป็นพวกทหารกระจกแล้วเข้าสู้กับพวกของนายพรานทหารพวกนี้แทงไม่ตายฟันคอขาดแล้วประกอบขึ้นมาใหม่ดูไม่มีทีท่าว่าจะชนะได้เลยส่วนสโนไวท์ที่เข้ามาสู้กับราชินีราเวนาเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะราชินีเป็นอมตะไม่ว่าจะโดนดาบหรือเผาร่างตัวเองราชินีก็ยังคงมีชีวิตเธอยึดมามากมายหลายอาณาจักรมีมากมายหลายหน้ามีมหาอำนาจมากมายเกินกว่าที่สโนไวท์จะรับรู้ไม่มีใครมาหยุดยั้งราชินีที่โหดร้ายแบบเธอได้ด้วยความประมาทราชินีก็ได้เดินเข้ามาหาสโนไวท์เพราะว่าสโนไวท์ที่ไหวตัวทันเธอก็ได้ใช้ดาบที่มีแทงเข้าใส่พลังของราชินีเริ่มถดถอยตะเกียกตะกายไปที่กระจกวิเศษร่างกายของเธอเริ่มเหี่ยวเฉาและได้สิ้นลมหายใจภายใต้กระจกวิเศษทหารกระจกสลายหายไปสโนไวท์ได้รับชัยชนะสงครามในครั้งนี้ทำให้เช้าวันต่อมาสโนไวท์ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นกษัตรีเธอรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ประชาชนทุกคนจะได้อยู่อย่างสงบบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองและที่นี้ก็ยังมีนายพรานที่ยังจะคอยเฝ้ามองสโนไวท์ราชินีผู้งดงามทั้งหน้าตาและจิตใจอันบริสุทธิ์แล้วเรื่องราวของสโนไวท์และพรานป่าในศึกมหัศจรรย์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้